รับประทานข้าวเย็นครับ รับประทานข้าวเย็น นานๆครั้งจะได้เจอกันอยู่บ้านเดียวกันก็จริงครับเวลาไม่ตรงกันเฉยๆไม่ได้แยกบ้านกันอยู่แล้วครับอยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่เวลาไม่ตรงกัน พอดีวันนี้มีแขกพิเศษมาด้วยก็เลย มารับประทานอาหารกันครับ แขกพิเศษมาครับวันนี้ครับ ท่านอย่าเข้าใจผิดคิดว่าสึกมาใหม่ๆนะครับไม่ใช่ครับ ปกติผมก็จะเป็นอย่างนี้เองครับเขา เขาไม่ได้สึกมาแล้วครับผมก็เป็นอย่างนี้เองนะครับ ผมก็จะเป็นอย่างนี้เอง อยู่ร้านอาหารใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ ราคาไม่แพงบรรยากาศดีมีเพลงฟังร้องเพลงก็ได้ นะครับ อาหารเยอะนะครับบนโต๊ะนะครับบนโต๊ะ รับประทานอร่อยอร่อยกัน นะครับ เราจะมาทางนี้เซลฟี่ทางนี้บ้างครับ เซลฟี่กับแขกผู้มีเกียรติ เป็นการเลี้ยงส่งนะครับเขาเรียกว่า ให้ฝันและกำลังใจนะครับ กับคนที่มาเยือนเรา นะครับ มาอยู่โคราชก็หลายเดือนแล้ว ต้องต้องกลับไปทำงานครับ ต้องกลับไปทำงานเพราะว่าถ้าไม่ทำงานแล้วค่าใช้จ่ายมันจะสูง ค่าใช้จ่ายจะติดลบนะครับ อยู่ร้านอาหารดังร้านหนึ่งนะครับในโคราช ใกล้ๆบ้านตำบลปะรุใหญ่